อยากขยายส่วนก่อนเลย คือ ไอ้พวกไอ้นี้ใช้ได้กับม็อบทุกตัวเลยนะ จะใช้กับ player ก็ได้นะ ดูไปดูเขามาแล้ว มันใช้กับ player ได้ด้วย ขยายเพื่อนในตัวใหญ่อย่างเงี้ย นี่การใช้ก็คลิกค้างเลย ตึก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 
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
เอาล่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Night BlackHeart คนเดิม กับเกม Minecraft PE ก่อนที่ไปดูคลิปของผมสำหรับผู้ชมคนไหนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ ผมก็ขอรบกวนช่วยกดไลค์คลิปนี้ผมก่อนคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ส่วนคนที่มาดูช่องผมใหม่ๆ และยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดลูกกระดิ่งแล้วกดไปที่คำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ โอเค มา แล้ววันนี้ตอนที่เราจะมารีวิวกันคือ addon ทางด้านของโดเรมอนนั่นเอง เป็นไง อยากรู้ไหมเป็นไง ไปดูกันเลย ก็ addon ตัวนี้สามารถ เล่นเอาชีวิตรอดได้ท่านผู้ชม แบบเล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็แบบ สร้างมันขึ้นมาแล้วก็แบบว่าซื้อของจากมันได้อะมา ก็ไปดูวิธีการสร้างดีกว่ามา ต้องมีไหนเหล็กแล้วก็เพชร แค่นี้เองง่ายๆ ตัวครับเนี่ยวะ ตัวครับ โอเค มา แล้ว detail แบบว่า 3D จะจัดนะท่านผู้ชมนะคอยดูดิ ไม่มีความมันไม่ได้เหลี่ยมเป็นเหมือนตัวละคร Minecraft นะ อ่ะ แล้วมันกระตุกกระตุกแล้ววะเนี่ย โอเคใกล้ง่ายวางงี้เลย 6 ชิ้น เนี่ยแล้วมันจะได้แบบนี้ใช่ไหมไม่ต้องเอานะ เอา diamond วางนี่ อ้าวเฮ้ย แมปเห็นไหม เห็นอะไรเปล่า spawn โดเรมอน โอเคได้ละ ทิ้ง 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 แล้วก็โดเรมอนออกมาเลย แต่ได้อัน เป็นไง โดเรมอน อย่างเท่ดูดี มันเท่ มันน่ารัก โชว์ แล้วก็ มันเทรดนะ มันจะมีให้แลกอุปกรณ์พิเศษมันอยู่ แต่ว่าต้องใช้โดรายากิ ซึ่งวิธีคราฟก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ของหายง่าย นี่คุกกี้กับขนมปัง คุกกี้ไม่รู้นะทำไงแต่ขนมปังอะรู้ อ่ะ วางบน3ล่าง3แล้วก็คุกกี้ โอ้เย่ได้แล้วเห็นไหมโดรายากิ ทิ้ง มา แล้วก็แลกกันเลยดีกว่า ก็จะมี ไฟฉายขยายส่วนแล้วก็ย่อส่วน แล้วก็ไอที่โนบิตะมันกดแล้วแบบคนทั้งโลกหายไปเลยอยู่มันคนเดียวอ่ะ อันนี้พระคุ้มล่องหน แล้วก็ ไอ อะไรวะ รับจ้างอะไรสักอย่างลืมชื่อไปแล้วไอหุ่นยนต์รับจ้างอะไรสักอย่างใช่ไหม แล้วก็ เขาเรียกอะไรวะเนี้ยคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วก็ประตูมิติประตูไว้ไหนก็ได้ รวมๆแล้วใช้แค่7อัน โดรายากิไม่ต้องค้ามากกว่านั้นหรอก เอ๊ะต้องค้ามากกว่านั้นดิเพราะว่า ไอเทมบางอันมันใช้แล้วมันหายไปเลย เอาตัวนี้มาแล้วกันนะ เราไปเจอ โอ้โหมันลึกตุกตุกเลยวะ อ่ะ มาดูที่ไฟฉายขยายส่วนกันก่อนเลยคือ ไอ้พวกไอ้นี้ใช้ได้กับม็อบทุกตัวเลยนะจะใช้กับ player ก็ได้นะ ดูไปดูเขามาแล้วมันใช้กับ player ได้ด้วยขยายเพื่อนในตัวใหญ่อย่างเงี้ย วิธีการใช้ก็คลิกค้างเลย ตึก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  ขยายได้ไหม ใหญ่ได้แค่นี้เหรอเอ้ย นี่ไงนี่ ต้องจี้ให้โดนตัว ได้แค่นี้ อ๋อตัวมันอยู่ตรงไหนเนี่ย หาตัวมันไม่เจอเนี่ยตัวที่ต้องตีเนี่ย เอ้ยหาไม่เจอแล้วกูจะขยายยังไงเอ้ยนี่มันจะเจอ เท้าข้างนี้ปะ หาส่วนที่ต้องตีไม่เจอ ชิบหายอ้าวงี้นี่ อะไรวะมึงตีตรงไหนเนี่ย ตัวใหญ่เกินไป ย่อมันดิ โอ้ มันขยายกลับมัน หดกลับเองหรือว่า หรือเพราะว่าไอ้ ขยายส่วนย่อส่วนวะแต่ย่อส่วนมันไม่ได้ย่อเร็วขนาดนั้นนะ อ่ะย่อดิ ย่อตรงไหนฟะ น่าจะมีเวลาจำกัดละมั้งเดี๋ยวก็กลับมาร่างเดิม เออ นี่นี่นี่เล็กลงแล้วเล็กลงแล้ว เออ ซึ่งมันไม่ได้ขยายแค่ตัว ไม่ได้แบบว่าแค่ขยาย <laughs> เหลือเล็กนิดเดียวเองตัวข้อหมูอะ มันไม่ได้แค่ทำให้ตัวดูใหญ่ขึ้นอย่างเดียวนะ แต่ตัวมันใหญ่ขึ้นจริงๆนะท่านผู้ชม เห็นป่ะเมื่อกี้ว่าตีที่พื้นก็ไม่โดนตัวมัน คือแบบตัวมันใหญ่มาเดินข้ามไม่นี่ได้เลยนะ แบบเดินเหยียบในบนเนี้ย ปึ๊บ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  สามารถย่อเพื่อนได้ด้วยนะ เออเล็กนิดเท่านั้นแหละ แล้วก็อันนี้ทำให้คนบนโลกหายไปทุกคน มันต้องเล่นตอนมี player มันลบเฉพาะคนไม่ลบ monster ไม่ลบม็อบ แล้วก็พอคุมล่องหน แต่ด้าน เห็นปะ มันจะหายไปเลย แต่ว่ามันไม่มีควันไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นถือว่า epic จัดๆไม่มีควัน เออเนี่ยเห็นไหม ใช้ดีนะ ที่เหลือต้องรอมันหมดเวลา อันนี้ปืนไอ้นั่นอะ ผมไม่รู้ใช้ยังไงนะ คือในคลิปเห็นเขาใช้ได้เว้ย แต่แบบว่า เห็นไหมมันไม่ออกอ่ะ เออ มันต้องเปิดอะไรบ้างวะ จำได้ว่ามันมีอยู่ addon หนึ่งที่ว่าที่โหลดมาแล้วมันมี addon หนึ่งที่ว่ามันต้องเปิด5อัน ใช่ตอนนี้ป่าวะ แล้วก็คอปเตอร์ไม้ไผ่ คอปเตอร์ไม้ไผ่ก็ใช้ไม่เป็น ฟิว <laughs> ไม่ไป ใช้ไงวะใช้ไม่เป็น โอเคสองชิ้นนั้นใช้ไม่เป็น เออ ใครใช้เป็นก็เม้นบอกกันด้วยนะครับ ไอห่านลาเอ้ยเนี่ยวางไม่ได้อีกอะ เพราะว่ามันต้องเป็นที่อะไรบางอย่างแน่เลย โอเค นี่หยิบไอ้นี่มาเลย spawn มาเลย <laughs> มันจะวางได้แค่2อัน ถ้าวางเกินมันก็จะตาย มันก็จะพังไปอันหนึ่ง วิธีการ warp ก็กด warp ปุ๊บ ก็จะไปโผล่อีกอันเห็นไหม เออ ง่ายๆแค่นี้ แต่ นั่นแหละ ทำไมไม่ขึ้นไม่รู้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมเจอแล้วว่ามันต้องทำยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตอนที่ไปตัดต่อคลิปแล้วกัน ก็ทั้งหมดทั้งมวลของ add-on นี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เออ จริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลมีแค่นี้แหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ เจอกันคลิปหน้า บาย